สวัสดีครับวันนี้มา นี่แหนมเนือง กินแหนมเนือง นี่ยังเนี่ย
ก้อนแหนมเหรอ
ก้อนแหนม น้ำจิ้ม ถั่วบด เทศอันนี้ซอยไปแล้วเนี่ย มีมะเฟียง แตงกวา กล้วย นะครับเดี๋ยวซอยก่อน
นี่ดีนี่ดี
เฮ้ย
มีหนวด
วาย แซ่บแท้งานนี้แหนมเนืองของฝากจากอุบล
เอ้ย
เสร็จแล้ว <laughs> แค่นี้นะ ซอยมาตั้งดน มีอยู่นิดเดียวโอ้ น้ำจิ้มเรียบร้อยครับนี่ นี่
มึงจะเข้าไปไหน
เครื่องเคียง
ข้างในนี่ไม่มีใครออกมาอ่ะ
มีนะสิ
อร่อยแน่นอนครับ เก็บเอา โอเค อันดับแรกเอา เขาเรียกอะไร
เนี่ยเหรอ
เรียกอะไร เรียกอะไรวะ
อะไรวะ
แผ่นเอาแผ่น
แผ่นก๋วยเตี๋ยว
แผ่นแป้ง
อ๋อไอ้อะไรวะ
เอาจุ่มน้ำก่อน
แผ่นแป้งแม่งคำ
วางให้เสด็จแล้วเอานี่
ที่อะไรวะ
ชิ้นแหนม หยิบมา7 ชิ้น
ตามใจชอบ
เอาก็กล้วยอีกแล้วก็มะเฟือง
เฟื่องฟ้า
แล้วก็ แตง กระเทียม
แผ่นแป้ง
พริก
อันเดียวพอ
แค่นี้ครับกินเลยอย่าใส่
แผ่น
โอ้
เฮ้ยบ้าเลย
นี่ครับตักมาใส่ปึ๊ดที่จริงมันต้องมีผักชุดผักนะครับมีผักแพรวผัก
มันต้องใส่สิ
สลัดผักอะไรเขาเรียกอะไรผักอะไรบ้างนี่กินเข้าไป หามค่ายนะ <laughs> เผ็ด นี่ครับ กินไม่เป็นเลยสิ
นี่เขาบอกว่า
อร่อยอร่อย
อุ่น
หนึ่ง
อุ่นแหนมเนืองโดยวิธีย่าง
อุ่นแล้ว ไม่อุ่นไม่ย่าง
หมูเข้าหม้อไฟ
ย่าง <laughs> เดี๋ยววิธีย่าง
ย่าง
มาให้
มึงคนที่ไหนถามจริง
เหลือง
เอาละครับ
พอประมาณ
มันพอประมาณแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ประมาณก็พอ
ผมจะลองสักอันครับจะกินรอ
จบนี่ใช่ไหมอ๋อฮะ
ได้กินรอเพื่อนครับ นี่ครับทำอย่างนี้
มันต้องทิ้งไว้สัก30 วินาทีป่ะ
ได้
เออทิ้งไปเลย
เฮ้ยโควิดไปเนี่ย
ควายขวิดโควิด แค่นี้พออันปะ
อืม
เอาใส่เลยใส่ให้เนี่ย
อีกแม่งเลย
เอามาให้ผมหน่อยนี่ นี่ครับ มีคนทำให้ แต่ไม่ต้องกินให้นะเดี๋ยวกินเอง นั่นแหละ ขี่มือนี่ แล้วก็เอานี้ ผมชิมก่อนเลย
เออแช่ไว้หน่อยก็ดีให้มันอ่อนนะ
มันจะอ่อนไปเองคนวะ
อืม
แต่มันจะอ่อนมันจะอ่อน
บุเห็นอ่อนเลยวะ
เดี๋ยวมันอ่อน
อ๋อ
เจ๊ถึงๆเนี่ย
น้ำกำลังแทรกซึมเข้าไปในเส้น
คือให้มันเซ็ตตัวเซ็ตตัวเซ็ตตัว
ใย
นี่ครับ
ตอนนี้น้ำมันยังเข้าไม่เต็มแผ่น
นี่คำที่สอง
เอามาถ่ายในห้องเทะ
เอา
ถ่ายดิ
แล้วก็เอากล้วยตานี
พี่วัดไหม
กล้วยน้ำว้าก็ได้มั้ง
เอาไปต้มก่อนยังกล้วยยังไม่สุกเลย
แตง แตงกิ่ง ผมอยากแตงกิ่ง
แต่งจริงเลยแต่งไทยบ่
มะเฟียง กระเทียมแต่กระเทียมเนี่ยผมชอบมาก มันจะหมดแล้วเนี่ยกระเทียมเนี่ย ตักพริกหน่อยเนี่ยตักพริกหน่อย อย่าเยอะนะเฮ้ยพอเมื่อกี้ มีแต่คนทำให้ เอาอีกพริกอ่ะ โอ้ยน้อยไป อันนี้อีกนิดนึง
อะไรเนี่ย
เยอะเยอะ
อ๋อบอกนิดเดียวบอกนิดเดียว
เยอะ เอาลิ้นเลียเลยใช่ไหมทีนี้ เฮ้ยอ่อนเหรอวะ
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
หมดลมแล้ว
นี่คิดการกินแหนมเนืองที่ถูกวิธีครับนี่ ใช้มือซ้ายครับ เพราะมือขวาถ่ายรูปถ่ายกล้องอยู่
เอามือซ้ายจกตูดมาครับ
ไม่น่าพูดเลย นี่ครับแล้วก็อ้ำ อ๋อ
อือหือ
นุ่มลิ้น
อืม
แซ่บว่ะ
อืม อืม
อย่าให้น้ำลายกระเด็นกันแล้วกัน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไงครับ คือเอง กินไป
ลืมแช่ไปป่ะ
เห็นปะ
เอา
นี่ครับมี
เดี๋ยวของเราแช่ไปก่อนมันหมดแล้ว
ผู้ช่วยครับ แอซิด
หรือว่าผักไม่น่าพอ
ทุกอย่างไม่พอ
ไม่ก็พอก็กินน้อยๆ
ใช่
กินคนละ4-5 คำก็พอแล้ว
มันขาดผักที่เป็นแบบ
ผักใบ
ผักใบอ่ะ
ไหนรูปไม่มี
ผักเต็มเลยน่ะมุมขวา โอ้โห
โฆษณาเกินจริง
ผักสะแงะ ผักมะเฟืองแตง มีถั่วด้วย
มีผักสะแงะด้วยเหรอ
ผักสะแงะ
มันเป็นยังไงผักสะแงะ
ผมเพิ่งรู้จักผักสะแงะเนี่ยครับอยู่บ้านเขาเรียกผักไอ้สะระแหน่
ไม่กินเหรอ
อยู่บ้านเขาเรียกผักสะระแหน่บ้านผม ผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยโดนเติบเขาเรียกผักสะแงะ ผักกระแยะ
คน กรุงเทพหรือคนจังหวัดอื่น
ฮะ ผมคนสมุทรปราการ
บอไอ้ที่เรียกผัก
ผักสะแงะ
เป็นไง
อุบลครับอุบล มันก็เรียกหลายๆอย่างนะ
แต่ว่าคุณประโยชน์ ของการรับประทานผักสดกว่า10ชนิดส่งตรงจากไร่ของเรา
ปึ๊บ
หนึ่งสอง
มันก็เรียกผักสะแงะผักกะแงะ
สามสี่ห้า ไม่ถึง10เลย
ก็แล้วแต่คนจะ
ขี้โม้นะ
อุ้ย ไข่ขี้โม เฮ้ยออกสื่อนะเว้ยเขาจับได้นะเว้ย
อืม
เนี่ยคนหน้าตาอย่างเงี้ยมันพูดเมื่อกี้
ผมโปรโมทสินค้าครับ
อ๋อ ร้านไหนครับ ร้านอะไร
ผมเล็ก ถนัดดาครับ
นิดหน่อยธรดา หมดแน่
เพราะเราผักจะใส่ไร เอามันอ่อนแล้วนิดหน่อย
เดี๋ยวมันหมดอารมณ์ไม่หรือเปล่า
กินพอเป็นกระแส
กินเพราะเป็นกระแสครับเพราะว่าเขากินกันผมก็กินด้วย
เอากระแส เออคืออยากได้แต่เนาะเออ อืม อืม
หมูเยอะหมูเยอะกินหมูเยอะ
อืม น้ำจิ้มอร่อยว่ะ
มีตับบดด้วยนะ
signature
น้ำจิ้มอ่ะ
signature เขาต้อง
กินกินตับอะไรก็กิน
มี
ทำไมเป็นตับหมู
ต้องเน้นน้ำจิ้มอยู่แล้ว เพราะผักไงรสชาติมันเหมือนกัน
ตับมันจะมันๆใช่ไหม หมูจะเหนื่อยอะส่วนมากก็จะเป็นหมู อืม นั่นแหละ
ตับห่านหรือเปล่าวะ
เอออาจจะไม่งั้น เริ่มกินแล้วก็เริ่มสนุกไปเรื่อยว่ะ เบิดแผง มาเด้อ จ่าเล็กครับมานะครับ ไม่รอแล้วตอนเนี้ย คนละ3 คำแล้ว จ่าเล็กบอกจะมากิน พี่เล็กเสียใจด้วยรอดูที่ YouTube แล้วกัน เดี๋ยวผมอัพให้
ครับคืนนี้นะครับ
อัพคืนนี้เลย ไม่รออะไรแล้ว
ใช้เน็ตของใครอัพอ่ะ
เน็ต อัพคืนนี้ก็เน็ตที่บริษัทนี่ไง ผมออกไปข้างนอก <laughs> อัพที่บ้านต้องอัพที่บ้าน มันต้องกัดเป็นหน่วยอะพริกนี่
แม่
<laughs> บ่เผ็ด อืดอืดอืดโอ้เสียดายผัก นี่ครับ
ออกจากวัง
กินกันแบบเมามันครับ
กินกันอยู่สามคนนี่แหละคนอื่นเขาไม่กินนะ
เออ ไปใส่เบิดวะ
เขาบอกกินเขาแรงมั้ง เขากินไหมไอ้เขาโอท็อปอ่ะ
กิน
กินนะถ้าหิว
ไปไหนไม่รู้เนี่ยมันคิดว่าเราทำไม่เสร็จมั้ง
แล้วเรียกแล้วกิน
ไปนิดหน่อยไปเรียกแล้วไง
เอาเหรอ
อ๋อ
แล้ว
อืม อืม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 
อ๋อ
อยู่กับชาชัก ทำไข่นะ เอาในเท่ตัวหรือไม่ตักกินเหมือน
เอา
ขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอด
เบิร์ดวะ
<laughs> มันก็หน่อยเกิน ผมเพิ่งกิน3 คำอย่างไงเนี่ย
อืมแค่นี้เหรอ
ไม่พอต้อง3 ชุด <laughs> ขอบคุณ พี่พิเศษนะครับ อุตส่าห์ซื้อมา
ทั้งที่ไม่อยากกินเลยใช่ไหม เฮ้ย
พี่พิเศษน่าจะกินมาแล้วที่บ้านอ่ะ นี่ก็เลยซื้อมาฝาก ไม่ใช่กินหมดแล้วเฮ้ยเบียร์เสร็จยังวะ <laughs> เหี้ย ต้องไปซื้อ แหนมเนืองที่อุดมสุขแน่เลย
ไปซื้อตอนนี้ไม่ได้กินเลย
มันมาปิดวะ
ไม่ผักมันไม่ครบเลย
แหนมเนืองนี่เป็นอาหารเวียดนามบ่
อืม
สิวะ เวียดนามก็แซ่บดีนะอันจะกินอันหน้าปลาดิบนะ <laughs> จับในขู่มาใส่เลย <laughs> จะบอกยังดึงดึงดำไดดังไดเดาดำ
มาแล้วมา
เอ้ย นี่ว่าใคร
ต้องบ่มีผักบ่
บอก
มูมี่
ไม่ทำนี่แหละ
นี่ครับ นี่ครับไม่อร่อย
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยอย่า นี่ครับ เสียใจด้วยครับ DCS
นี่หน่อยไปจดมิเตอร์อ่ะ
หืม
กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยอีก10 นาที
มาสิ
ตีสี่ ตีสี่นี่
ผมนี่แหละ
ยังไลฟ์สดอยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม มิเตอร์35น่ะโอ้ เข้มข้น รสชาติมันเจ้มจ้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ อร่อยมาก สวัสดีครับ พูดนะ